วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรมว.มหาดไทย และพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เลขาธิการพระราชวัง ร่วมเป็นประธานการประชุมแก้ปัญหาน้ำท่วม จังหวัดภาคใต้ ที่ทำเนียบรัฐบาล โดยมีรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม คือนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรี และรมว.คมนาคม นายโสพล สารัม และนายบวรศักดิ์ สุวรรณโน รองนายกรัฐมนตรี พลโทอดุลบุญธรรมเจริญ รมช.กลาโหม นายพัฒนาพร้อมพัฒน์ รมว.สาธารณสุข นายภราดร ปริศนานันทกุล รมต.ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวสุภมาศ อิสระภักดี รมต.ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายฉัตรชัยบางชวด เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ นายดนุชาพิชยนันท์ เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ นายปกรณ์นิลประพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา พลเอกพนาแค้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก พลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ ผู้บัญชาการทหารเรือ พลอากาศเอกเสกสรรคันธา ผู้บัญชาการทหารอากาศ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ก่อนเริ่มประชุม พลอากาศเอกสถิตพงษ์ได้อัญเชิญพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ ในการนี้ได้พระราชทานความช่วยเหลือทั้งหมด กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้ พร้อมให้ระดมสรรพกำลังทั้งหมด ทั้งพลเรือ พลเรือน ทหาร ตำรวจ และข้าราชการต่างๆ ได้นำเรือเข้าไปช่วยเหลือราษฎร ให้ออกมาจากพื้นที่อันตราย ไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย และจัดให้มีการจัดสรรเสบียง ทั้งอาหาร น้ำดื่ม ลงไปให้ความช่วยเหลือ ทั้งกองทัพเรือ กองทัพอากาศ และกระทรวงมหาดไทย ที่มีหน้าที่ดูแลประชาชนทั่วไปด้วยความแม่นยำ และรวดเร็วที่สุด พร้อมทั้งชื่นชมจิตอาสาทั่วประเทศ ที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือ ซึ่งไม่ใช่แค่ภาคใต้อย่างเดียว แต่รวมถึงจิตอาสาที่ระดมกันมาช่วยเหลือประชาชนที่ผ่านมาด้วย เรือของพ่อหลวงลงใต้ไปช่วยพี่น้องชาวใต้ เรือจักรีนฤเบศร จะเดินทางจากฐานทัพเรือสัตหีบภายในวันนี้คาดว่าจะถึงในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเรือตรี ปารัตน์ รัตนชัยพันธ์ โฆษกกองทัพเรือ ระบุว่ากองทัพเรือได้จัดกำลังเรือรบขนาดใหญ่ อากาศยาน ชุดปฏิบัติการพิเศษ เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ที่ประสบอุทกภัยรุนแรง โดย เรือหลวง จักรีนฤเบศรจะออกเดินทางจากฐานทัพเรือสัตหีบภายในวันนี้พร้อมเฮลิคอปเตอร์สองลำ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์ ทีมครัวสนาม อุปกรณ์กู้ภัย สิ่งของบรรเทาทุกข์ และเสบียงอาหาร น้ำดื่ม โดยเรือหลวงจักรีนฤเบศรมีความสามารถ ในเป็นฐานบินลอยน้ำในการปฏิบัติการของเฮลิคอปเตอร์และโดรนและยังสามารถทำหน้าที่เป็นครัวลอยน้ำที่มีขีดความสามารถผลิตอาหารปรุงสุกได้วันละประมาณ สามพัน ชุด เพื่อสนับสนุนการส่งทางอากาศสู่พื้นที่ประสบภัย นอกจากนี้ยังได้เตรียมทีมแพทย์ไปกับเรือด้วย เพื่อทำหน้าที่เป็นโรงพยาบาลลอยน้ำได้เมื่อมีความจำเป็น นอกจากนี้กองทัพเรือยังได้เตรียมจัดกำลังเรือหลวงช้างและเรือหลวงอ่างทอง เป็นกำลังช่วยเหลือระลอกที่สอง หากจำเป็นต้องเพิ่มเติมกำลัง และเนื่องจากการช่วยเหลือประชาชนเป็นเรื่องที่เร่งด่วน กองทัพเรือได้จัดส่งชุดปฏิบัติการพิเศษพร้อมเรือยางจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ พร้อมกำลังพลรวม สิบสี่ ลำ เพื่อไปช่วยเหลือประชาชนที่ตกค้างอยู่ในพื้นที่กระแสน้ำรุนแรง โดยทั้งหมดจะเดินทางไปกับเครื่องบินลำเลียงของกองทัพอากาศภายในวันนี้เช่นกัน สำหรับการยกระดับการช่วยเหลือประชาชนเร่งด่วนในครั้งนี้เป็นไปตามการสั่งการของพลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ผู้บัญชาการทหารเรือที่ได้ติดตามสถานการณ์อุทกภัยในหลายจังหวัดภาคใต้มาตั้งแต่ต้น และได้ให้หน่วยบรรเทาสาธารณภัยของกองทัพเรือในพื้นที่ต่างๆ เช่น สงขลา สตูล นราธิวาส สุราษฎร์ธานี เข้าให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลัง อย่างไรก็ตามเมื่อเห็นว่าสถานการณ์ยังคงมีความรุนแรง จึงได้สั่งการให้กองเรือยุทธการจัดหน่วยเรือบรรเทาสาธารณภัย พร้อมกำลังพล เรือยาง จากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ และอากาศยาน เพื่อให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมโดยเร็ว เนื่องจากยังคงมีประชาชนจำนวนมาก ที่ยังคงติดค้างในพื้นที่ที่สถานการณ์น้ำยังคงวิกฤตและรอความช่วยเหลืออยู่ โดยมีภารกิจเร่งด่วน ได้แก่ หนึ่ง ลำเลียงอาหาร น้ำดื่ม และสิ่งของบรรเทาทุกข์ ไปยังประชาชนที่ติดอยู่พื้นที่ประสบภัยที่เข้าถึงยาก สอง เคลื่อนย้ายอพยพประชาชนออกจากจุดวิกฤตที่มีความเสี่ยงต่อความปลอดภัย สาม สนับสนุนหน่วยงานท้องถิ่นในการฟื้นฟูเบื้องต้นและตรวจประเมินพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย พลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ ผู้บัญชาการทหารเรือ กล่าวถึงการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัย อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาว่า ขณะนี้ได้มีการสั่งการให้เรือหลวงจักรีนฤเบศรพร้อมเฮลิคอปเตอร์ไปช่วยเหลือ ซึ่งจะออกจากที่ตั้งได้ในช่วงบ่ายวันเดียวกันนี้ ส่วนที่ต้องออกไปในช่วงบ่าย เนื่องจากต้องรอของบริจาคก่อน อีกทั้งเรือขนาดเล็กไม่สามารถเดินทางได้ เนื่องจากกระแสน้ำมีความรุนแรง จึงต้องใช้สิ่งของเฮลิคอปเตอร์ในการส่งของ เมื่อถามว่าขณะนี้ประชาชนคาดหวังกองทัพให้การช่วยเหลือในการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ พลเรือเอกไพโรจน์กล่าวว่าเรากำลังดำเนินการเช่นนั้นอยู่ ซึ่งเรือหลวง เรือหลวงจักรีนฤเบศรจะเดินทางไปที่ระลอกแรก หลังจากนั้นจะมีการจับเรือหลวงอ่างทอง และเรือหลวงช้างตามไปอีกระลอก พลเรือเอกไพโรจน์กล่าวอีกว่าการอพยพประชาชนต้องอพยพเป็นจุด เป็นการอพยพทั้งหมดต้องมีการสำรวจก่อนว่ามีจุดใดบ้าง ซึ่งจุดที่ผบ.ทัพเรือภาคที่สองรายงานมาจากประชาชน ส่วนใหญ่อยู่บนที่สูง เช่นบนหลังคา สำหรับเฮลิคอปเตอร์ยังมีอุปสรรค เรื่องฝน ลมแรงอยู่ แต่จะปฏิบัติการให้ดีที่สุด และจะต้องช่วยเหลือประชาชนโดยเร็วที่สุด ด้านพลอากาศเอกเสกสรรคันธา ผู้บัญชาการทหารอากาศ กล่าวถึงการสนับสนุนภารกิจน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ของกองทัพอากาศว่า กองทัพอากาศเตรียมพร้อมเต็มที่ ที่ผ่านมาได้มีการลำเลียงโดยอากาศยานของกองทัพอากาศไปแล้ว หลังจากนี้จะมีการระดมสรรพกำลังและบริหารทรัพยากรของกองทัพกับส่วนราชการอื่น ยืนยันว่าเป็นเรื่องที่เร่งด่วน ประชาชนต้องเข้าถึงประชาชนที่ติดอยู่ในพื้นที่ให้ได้ก่อน ขณะที่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา กองทัพบกโดยกรมการทหารช่างได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ออกปฏิบัติการปฏิบัติงานช่วยเหลือประชาชนจากอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ โดยได้นำยุทโธปกรณ์ประกอบด้วย เรือยางขนาด สิบห้า คน พร้อมเครื่องยนต์ติดท้าย รถยนต์บรรทุก เอฟ ที เอส ออกเดินทางจากค่ายบูรฉัตร จังหวัดราชบุรี เพื่อที่จะมุ่งหน้าสู่ค่ายเสนาณรงค์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา